นะคะจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
แผ่นทองคำเปลวจำนวน
32 นะคะก็เป็นท่ารำที่
12,500 แผ่น ด้วยกรรมวิธีบดเป็นผงละเอียดขนาด
บรรจงมาอย่างวิจิตรพิสดารนะคะแสดงเอกลักษณ์ถึงชาวอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะว่ามีท่าฟ้อนรำไม่เหมือนใครนะคะและการแต่งกายก็ยังเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะ
45 ไมครอนปิดทั้งต้น ขอให้พรอันประเสริฐประสิทธิพรอำนวยให้ปวงเหล่ามหาชนที่ได้ยนชมชื่นบูชาร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี 113 ปีครั้งนี้เป็นสุขรุ่งเรืองเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกท่านเทอญ วัดปากน้ำโดยองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด ขอเชิญท่านชมความอลังการของเทียนพรรษาทองคำพุทธบูชา
แสดงจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 นะคะท่ามกลางแขก
2,602 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ได้ลุ้นกันแล้วค่ะว่าต้นเทียนของอำเภอนั้นต้นเทียนของวัดใดนะคะจะได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ในเวทีครั้งต่อๆไปนะคะและที่สำคัญเรายังมีการประกาศผลรางวัลและการแจกแขกด้วยนะคะ ที่หน้าวัด
นะครับ คัดเลือกจากนักเรียนโรงเรียนนาจะหลวยนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภออยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 19อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสุภชัยพันธ์โสรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนาจะหลวยพร้อมทั้งท่านรองผู้อำนวยการ เป็นการแสดงชุดล่ำสีเทานะครับเทิดไทยองค์ราชัน
ค่ะสีเทานะคะ
จากโรงเรียนมัธยมนาจะหลวยนะครับ คุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกสำนักข่าวขอบคุณที่ระวังนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ท่านรู้สึกว่าไม่สบายนะครับเหมือนจะเป็นไข้คล้ายจะเป็นลมนะครับก็จะมีจุด ดูแลปฐมพยาบาลนะครับอยู่บริเวณด้านข้างประลัมพิธีนะครับฝั่งขวา
ค่ะท่านผู้ชมหลายท่านก็อยากทราบนะคะว่า ขบวนช้างนะคะช้างจริงๆนะคะ ตำรวจมอกเมน ช้างมาจากจังหวัดไหนคะ มาเข้าขบวนได้สวยงามมากเลยนะคะมี 3
นะครับ ตามมาด้วยกระบวนกองยาวนะครับ
ประเทศไทย ขบวนเทียนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะโตโยต้าเจริญชัยนะคะและโชเฟอร์นะคะลูกหลงจริงๆนะคะโชเฟอร์บ้านชุมแพนะคะ
Ladies and gentlemen, Wat Khon Phaen is well known by the beautiful candle, and this year is presenting.
ขบวนเทียนที่ผ่านไปนะคะเป็นขบวนต้นเทียนจากชุมชนวัดพลแพนเป็นต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดกลางนะคะสวยสดงดงามมากเลยนะคะดังนั้นอีกสักครู่หนึ่งค่ะก็จะมีขบวนเทียนที่ผ่านไปให้กับท่านผู้มีเกียรตินะคะได้รับชมกันปีนี้ 63 ต้นเทียนและมีหลากหลายประเภทมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะครับนอกจากจะเป็นศูนย์รวมนะครับของสื่อมวลชนนะครับโดยทั่วๆไปแล้วนะครับผู้สื่อข่าวกีฬานะครับยังมาติดตามทำข่าวด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับฝากข่าวไปถึงคุณมนตรีภาราศีเด็กชายก้องภพภาราศีเด็กชายนันทิวัฒน์เก็บภาพประทับใจไว้ได้ในตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้ท่านนะครับได้เปิดพื้นที่ให้ขบวนต้นเทียนทุกต้นได้เข้ามาให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งกันแบบจุใจแบบเต็มอิ่มครับเฉลิมฉลอง 222 ปีอุบลราชธานีครับ
ค่ะและที่กำลังผ่านสายตาของท่านผู้มีเกียรติไปนะคะเป็นต้นเทียนแกะสลักขนาดกลางนะค
จากวัดกลางค่ะ ซึ่งก็ได้ประดิษฐ์ประดอยเป็นภาพของพระพุทธเจ้าในปางปรินิพพานนะคะ ซึ่งด้านหลังก็ยังคงเห็นนะคะ 222 ปีอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้นะคะพระพุทธเจ้าเป็นปางที่โปรดพระมหา ประชาบดีนะคะโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากราคะโทสะโมหะนะคะซึ่งท่านชาย